สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นะคะเอาล่ะจะเจอกับเราทั้ง3คนนะคะก็ต้องมีเรื่องดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมแต่ว่าก่อนอื่นต้อนรับเข้าสู่รายการ
ครับผม
Go On ตลอน
ก็อันตลอนเลง
ตลอด
เพลง
ครับผม
ถูกต้องนะคะก็เจอกับเรา3คนเหมือนเดิมวันนี้นะคะนุชก็มาประจำการ
ใช่
หน้าที่ตรงนี้แล้วด้วยนะคะ
พร้อมกับผมโก้ซ่าเศรษฐภูสินนะฮะหนุ่มล้านลาหน้าไม่หล่อมีดีที่อารมณ์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นุชซี่รัตนาค่ะ
อ่า
ค่ะแล้วก็รวมถึงอ้อนอะไรนะพี่โก้
อ้อนสั่ง
อ้อน
ออน
อ้อนสั่ง
ซังเหรอ
ซัง
อ่า
จะได้เข้า
เฮ้ย เรามีแบบว่ามีคำต่อท้ายแล้วปกติจะอ้อนเฉยๆอ่ะอ้อนซังก็ได้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ เหมือนแบบไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่
ออนซังนุชซี่โกซ่า
แน่นอนอยู่แล้วนะกับพวกเราสามคนก็จะมีเรื่องราวต่างๆนะฮะนำ
นะคะ
ค่ะ
มาฝากคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราอยู่นะฮะผ่านทางเว็บไซต์นะทาง www.thonburi.co.th/tv เพียงแค่นี้ความสุขก็พุ่งเข้าหาคุณครับ
ใช่แล้วค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
SMS ส่งได้ไหมคะ
ส่งได้ครับผมทาง
ได้ค่ะ
48ตอง 125 ครับผม
ตอง125
ค่ะนะคะแล้วก็วันนี้นะคะจะเจอเราเวลาเดิมที่เก่านะคะก็มักจะมีเรื่องราวนะคะที่ไม่ใช่เรื่องเดิมแล้วก็ไม่ใช่เรื่องเก่ามาคุยกันจะ
ครับผม ใช่
ใช่แล้ว
ต้องเป็นเรื่องที่อัปเดต
วันนี้ส่วนน้องนุชนี่หายหน้าไปนานครับผมวันนี้มีเรื่องราวอะไรมาฝากคุณผู้ชมครับ
ก็จะเป็นในเรื่องของความสวยความงามอีกเช่นเคย
นานๆเจอกันก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่เห็นการเปลี่ยนแปลงของพี่โก้ไหมคะ
เห็นค่ะทรงผมค่ะ
เห็น แว้นบอยสกอยเกิร์ลสาวซ้ำน้อยบ่าวไทยบ้าน
ดูเท่ขึ้นมาเลย
ดูเท่ขึ้นมาทันทีเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้ว
ค่ะ
คะนี่ก็คนแรกที่ชมมาเนี่ย
ทรง
ตัดมา3 อาทิตย์แล้ว
ดีใจไหมอ่ะเป็นคนแรกอ่ะที่ชม
ดีใจครับผม
ดีใจ
มาเดี๋ยวพี่โก้จะมีเรื่องประเดิมเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องอะไรเอ่ย
กับข่าวแวดวงบันเทิงเช่นเคยนะครับผมนะฮะ
ค่ะ เรื่องของใครเอ่ย
ก็เกี่ยวกับคู่รักนะฮะที่เขาก็หย่าร้าง ห่างกันไปพอสมควรสำหรับหนุ่มบ๊วยแล้วก็สาวตุ๊ก
บวย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
นะครับตอนนี้ก็มีประเด็นนะครับว่า มีคนไปถามนะครับนะฮะสาวตุ๊กว่าเนี่ยรู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยหนุ่มบ๊วยเนี่ยควงนางงามไปกินข้าว
อืม จริงสิ
สาวตุ๊กก็โบยบอกว่าไม่รู้ให้ไปถามเอาเองนะครับ
โบยค่ะไม่ใช่โบย
<laughs>
งง
เขาก็บอกว่าโบยให้ไปถามเอาเอง
โบย
ฮะ
โบย
โบย
โอ้โหอ่ะโบยก็โบย
โบยค่ะ ตลอดเลยคนนี้
เออ
อ่ะก็โบยให้ไปถามมาเองนะครับผมนะเพราะว่าก็ไม่ซีเรียสข่าวนะครับแล้วก็ถูกจับตามองอีกแล้วนะครับหลังมีข่าวเมาส์นะฮะว่าอดีตสามีอย่างบ๊วยเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
ย่องควงน้องนางงามทานข้าวงานนี้ก็พอมีโอกาสได้เจอสาวตุ๊กก็เจ้าตัวก็ชี้แจงว่า
ค่ะ
อันนี้ต้องไปถามพี่บ๊วยนะคะ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวกันกับเรื่องนี้เลยนะครับซึ่งไม่พบว่าจะกระทบกับความสัมพันธ์นะครับเนื่องจากว่าไม่ได้อยู่ในสถานะที่สัมพันธ์ จะมีผลกับข่าวนี้นะครับตอนนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของเราสองคนก็ยังปกติเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เป็นไปอย่างทางที่หลายคนเนี่ยที่เข้าใจ นะครับผมเพราะว่าฉะนั้นเนี่ยข่าวนี้ไม่น่ามีผลอะไรค่ะนะครับถ้าเกิดว่าเขามีคนอื่นก็ยินดีด้วยนะครับผมนะฮะอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับที่นำมาอัปเดตนะฮะสำหรับหนุ่มบ๊วยแล้วก็สาวตุ๊ก
อืมพูดถึงนะคะจริงๆแล้วตั้งแต่แรกๆที่ผ่านมาเราก็ติดตามคู่รักคู่นี้ตลอดเลยนะคะเราก็จะเห็นว่าแรกๆนี่เขารักกันมากดูแบบ
อืม อืม
ใช่ดูเหมือนแบบครอบครัวอบอุ่นอะไรอย่างนี้
อืม ใช่พอหลังๆเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงได้แบบว่าต้อง
ใช่อยู่ๆก็
อ่ะ
แยกกัน
แยกทางกันซะงั้น
เปลี่ยนจากคู่รักนะฮะเปลี่ยนสถานะมาเป็นเพื่อน
ใช่
อืมแต่ก็ยังคงเป็นพ่อและแม่ของลูกเหมือนเดิม
ใช่นะครับ
ใช่
อยู่ดีอือฮึ
ผม แต่พูดถึงเนี่ยนะถ้าเลิกกันไปแล้วกลับมาเป็นเพื่อนเหมือนเดิมเนี่ยน้องอ้อนทำใจได้ไหม
ทำใจไม่ได้
ไม่ได้อ่ะเป็นเพื่อนห่างๆดีกว่าไหมเนาะไม่ต้องเป็น
ทำไม
เออ
เพื่อนสนิทหรอก
มันดูแบบยังไงก็ไม่รู้อะ
มันดูแบบว่าพอเห็นหน้าเธอฉันก็รู้สึกบรรยากาศ
นึกถึงแบบ
เอางี้
เดิมๆอะไรอย่าง
อัน
เอาอย่าง
เงี้ย
เรื่องราวเก่าๆอะไรอย่างเงี้ย
งี้อ่ะ ถ้าสมมติอ่ะอย่างพี่โก้ซ่าอย่างเงี้ย
พี่โกซ่าค่ะ
แล้วเคยเป็นเพื่อนน้องนุชซี่
ค่ะ
แล้วเลื่อนความสัมพันธ์มาเป็นแฟน
โอ
อุ้ย
้
แล้วก็กลับว่าพอเป็นแฟนแล้วก็ลดเหลือความสัมพันธ์เป็นเพื่อนน้องนุช
ย
ค่ะ
ซี่คิดว่าความสัมพันธ์เพื่อนนี้จะกลับมาเหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือนเดิมอ่ะ
ทำไมครับ
เพราะว่าตอนแรกก็คือเราเป็นเพื่อนกันใช่ป่ะยังรู้สึกดีแต่พอเป็นแฟนมันก็จะเป็นอีกสถานะหนึ่งคือแล้วความรู้สึกมันก็จะ
อืม
เอาเมื่อก่อนก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ไง
เป็นอีกแบบหนึ่งไง ก็ไม่ใช่ไงก็แบบมันเปลี่ยนมาเป็นแฟนแล้วใช่ป่ะแล้วความรู้สึกมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งไงแล้วให้กลับมาเป็นเพื่อนอีกมันก็คงไม่ใช่อ่ะ
อืม เวลามันเดินย้อนกลับไปไม่ได้ไงพี่โก้เข้าใจโลกบ้าง
ใช่ เออ
แล้วถ้าน้องอ้อนอ่ะ
สิ ทำไมหรอขึ้นอะไรนะ
ได้ไหม กลับมาได้ไหม
<laughs> กลับมาได้ไหมเหรออืมต้องดูบางคนนะ
ไม่
อ่า
เออเพราะว่าบางคนอ้อนว่าเป็นเพื่อนได้นะ
อื
อืมเป็นเพื่อนที่
ม
แต่ส่วนมากจะเป็นเพื่อนไม่ได้
แบบว่า เป็นเพื่อนที่แบบว่าไม่รู้สึกอะไรเลยว่าเขาเคยทำไม่ดีกับเราแต่ว่าก็เป็นเพื่อนกันปกติ
เหรอ
มันขึ้นอยู่ที่ว่าเขาเนี่ย นิสัยยังไงแล้วก็ทำตัวยังไงให้เราแบบว่ายอมรับในความเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่า
อืมแต่พี่เรื่องจริงพี่ว่าอ้อนทำใจไม่ได้หรอก
แต่ว่าทำได้
ไอ้แฟนค่ะ
ไม่ทำได้เคยทำมาแล้วแล้วก็มีคนอึ้งมาแล้วด้วย
เออ เหรอ โอ
เออ้
ยโปรดิวนั่งยิ้มเลยนะฮะไม่คิดว่าผู้หญิงคนนี้จะหัวใจแกร่งขนาดนี้
ปรบมือ
เดี๋ยวไว้หลังไมค์จะเล่าให้ฟัง
เหมือนมันมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเนี่ย
ย้ำ SMS อีกสักทีหนึ่งแล้วกันค่ะ
ครับผม
482125 นะคุณผู้ชมก็สามารถส่งมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้ว
นะครับผมนะ
แล้วก็รวมถึงใครที่อยากจะติดตามนะคะก็สามารถเข้าไปในแฟนเพจ
แฟนเพจใช่ โกออนตลอนเพลง
Go on ใช่นะครับผม
นะคะไปกดไลค์มายังคะน้องลูซี่
กดไลค์มาแล้วค่ะ
ครับผม
น่ารักมากเลยพี่โก้กดยัง
โอ้โหกดไลค์ดีก็
กดไลค์เลย
กดไลค์ค่ะไลค์
กดไลค์พูดไม่ค่อยถูกเลยวะ
ตลอดอะเห็นพูดอะไรไม่ถูกเลยอะ
ใช่แล้วนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา3คน
นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ด้วยกันละกันนะหรือคุณผู้ชมมีข้อเสนอแนะอะไรหรือว่ามีข้ออยากจะติชมพี่โก้อยู่คนเดียวก็ได้
ติติน้อยๆชมเยอะๆนะฮะติมากไปใจคอไม่ดี
ใช่ เออ
ไม่เราก็จะปรับปรุง
เออ
ใช่
ครับผม
ในส่วนต่างๆกันต่อไปเดี๋ยวเบรกหน้าค่ะน้องลูซี่เขามีเรื่องอะไรดีมาฝากกันเป็นเรื่องอะไรคะ
ครับ
ความสวยความงามอีกเช่นเคย
นี่เหมาะกับลุคน้องเขาเลยความสวย
ไม่พ้น ใช่
อ่า
ความงามอยากจะรู้
จะสวยงามขนาดไหนจะเลิศเลอ perfect หรือไม่เนี่ยนะให้คุณติดตามชมช่วงหน้าครับ
ช่วงหน้า ใช่แล้ว
สำหรับช่วงนี้เนี่ย
พักกันดีกว่า
เราไปพักกันสักครู่ครับ
ค่ะ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหน ๆ ก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด 028013211 ถึง 14 โทรหาเราสิคะ
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรงใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอนคิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
กลับเข้ามาสู่ในช่วงนี้นะคะเบรกที่2ของเราค่ะก็ยังคงอยู่กับเรา3คนนะคะโก
ค่ะ
คุณผู้ชมหายไปไหนฮะ
ซังซี่แล้วก็ออนซัง
ฝั่งนี้ฝั่ง
อะไรอ่ะ
เขาเล่นอะไรไม่ยอมปรึกษาเลยนะ
เราก็เล่นบ่อยมากเลยนะคะมุกนี้
เล่นอะไรไม่เคยปรึกษากันเลย
เอามาถึงในช่วงนี้นะคะ 48 125อยากให้หลายๆคนได้ส่งมาคุยกันดีกว่าความ
ครับผม ครับผม
ใช่แล้ว
คิดเห็นก็แสดงได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็นุชมีเรื่องอะไรคะ
ค่ะวันนี้ก็จะพามาทำสวยด้วยวิธีธรรมชาติ
ครับผมทำไมล่ะ
เพราะว่าปัจจุบันนี้ในเรื่องของความสวยความงามนี่คือว่าไม่มีใครยอมแพ้ใครเลยใช่ไหมใช่แล้วไม่ว่าจะเป็นวัยไหนๆเพศไหนๆนะคะความสวยความงามนี่คือไม่มีใครยอมแพ้ใครเลย
โอ้โห ใช่ ประมาณว่าสวยไม่ยอมใครสวยไม่ยอมปรึกษาใครไม่รู้จะ
ใช่ แล้วก็
ไม่ใช่
สวยทำไม
ไม่ใช่แล้ว
ในส่วนของอาหารเสริมนี่ก็คือเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเราเยอะมากเลยใช่ไหม
ครับอื
ใช่ค่ะวันนี้ก็เลยจะพามาทำสวยด้วยวิธีธรรมชาติกันเขาบอกว่าการที่เรานะคะดื่มน้ำกระเจี๊ยบนะคะวันละ2แก้วนะคะสามารถช่วยลดไขมันส่วนเกินได้เป็นอย่างดีนะคะในส่วน
ม โอ้โห จริงเหรอ
จริงค่ะ
น้ำ
โอ้ถ้า
ต้องลองน้ำกระเจี๊ยบนี่คือ
กระเจี๊ยบ
น้ำกระเจี๊ยบเหรอฮะ
หา ค่ะ
แนะนำให้น้องอ้อน สักสอง
ไขมันส่วนเกินนี่ได้เป็นอย่างดี
ถังแกลลอนเนี่ยพี่ว่าเอาอยู่เลยนะลูก
แกลอยเลยเหรอพี่ ไม่เอาทั้งโอ่งมาเลยล่ะทั้งโอ่ไงไหม
ไขมันส่วนเกิน ไม่เนี่ยก็คือแบบนะคือน้ำกระเจี๊ยบนี่คือเราสามารถหาซื้อได้ง่ายใช่ไหม
อ่าฮะ
ครับ
วิธีการเลือกซื้อก็คือเอ้ยวิธีการเลือกดื่มก็คือเลือกได้ง่ายๆเลยก็คือโดยก็คือเวลาเราจะดื่มน้ำกระเจี๊ยบก็คือสังเกตจากสีของน้ำกระเจี๊ยบก็คือต้องใหม่อยู่ตลอดเวลาก็คือสังเกตก็คือต้องเป็นสีแดงแล้วก็ไม่
อืม
ครับ
คล้ำจนเกินไปใช่เขาบอกว่าวิธีการดื่มคือดื่มก่อนมื้ออาหารทุกมื้อนะคะจะช่วยลดไขมันส่วนเกินได้แล้วก็ทำให้เรา
อืม
ทานข้าวได้น้อยลงด้วยนะคะ
อืมเพราะฉะนั้นนะ
ค่ะ
อืมก็ใช่สิก็เล่น
คุณผู้หญิงดูอยู่
เล่นไปสักสองแก้วก็อืดแล้วจะกินอะไรต่อได้ล่ะ
อ๋อกินก่อนสองแก้วเลยเหรอ
ใช่ แก้วหนึ่งหรือสองแก้วก็ได้
อ๋อ
ใช่กินก่อนอาหารทุกมื้อนะคะก็จะทำให้เราแบบว่า
อืม
ทานอาหารได้น้อยลงแล้วก็ลดไขมันส่วนเกินได้
ค่ะ
อื
ด้วย
อืมนี่แบบว่าสาวๆดูอยู่นี่นะคะก่อนกินข้าวต้องสั่งน้ำกระเจี๊ยบด่วนเลย
ม
ใช่
อืม
น้ำอารมณ์ไม่ต้องสั่งก็ได้
ครับ
อืมนะคะก็จะเป็นประโยชน์
อืม ครับ
ใช่ก็คือถ้าสาวๆอยากได้ในเรื่องของหุ่นนั้นก็คือควรที่จะหลีกเลี่ยงน้ำตาลไป
นะคะ
อ
อืมนะแต่ว่าทางที่ดีการออกกำลังกายก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่
ืม
ใช่
สำคัญมากๆด้วย
ค่ะเขาบอกว่ามีการยืนยันจากทาง วิทยาศาสตร์มาแล้วนะคะเพราะว่าในส่วนของน้ำกระเจี๊ยบนะคะก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งนะคะชื่อว่าสารแอนโทไซยานินนะคะซึ่งจะเป็นสารชนิดเดียวกับพวกบลูเบอร์รี่เชอร์รี่แล้วก็
ครับ
แคนเบอรี่นะคะที่สามารถช่วย
อ๋อ
มีคุณสมบัตินะคะป้องกันในส่วนของโรคมะเร็งแล้วก็ชะลอความแก่ได้
อ๋อ
บลูเบอร์รี่นี่ช่วยได้อะฮะ
ด้วยนะคะ ช่วยได้ค่ะ
ชะลอความแก่ด้วยเหรอ
ชะลอความแก่ได้แบบเหมาะเหมาะเลยกับพี่โก้
ที่เธอโทรมาทุกวันอยากได้เบอร์จากชิมิชิมิ
ไม่ต้องมาเนียนต้องไปกินด่วนเลยบลูเบอร์รี่นะคะ
<laughs> บลูเบอร์รี่ไง
ไม่ใช่บลูเบอร์รี่อันนั้นคนละบลูเบอร์รี่กัน
เออ เอาเหรอ แต่พูดถึงเนี่ยเรื่องหวานเนี่ยคือต้องหลีกเลี่ยง
ใช่จริงๆแล้ว
ค่ะต้องหลีกเลี่ยงความหวานไป
ความหวานหรือว่าน้ำตาลเนี่ยข้อมูลก็คือว่าทำให้เราแก่ไวนะใครชอบทานหวานมักจะดูเหี่ยวแล้วก็ชรา
ใช่
แล้วก็ส่วนมากก็ไอ้ติดนี่มาด้วยนะก็คือเหมือนแบบว่ายังไงให้ หวานเนี่ยทำให้มีผลเสียไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวาน
อืม
นะครับผลตามมาด้วยแต่พี่มีแนะนำ
ใช่ อะไรคะ
มีตัวแก้
แก้ไง
ค่ะ
น้ำส้มสายชู
ทำไมอ่ะ
อ้าวเปรี้ยวมันตัดหวานไงลูก
โอ้
เอ้ยพี่โก้ไม่กินคนเดียวเลย
อันนั้นมันเป็นรสชาติมันไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลยอ่ะโอ้
อะเหรอ
ไม่ได้เกี่ยวกับโรคภัยเลยนะคะ
แสดงว่าพี่จำมาสับสนนะสิเนี่ย
สับสนแล้วก็ผิดพลาดมาก
ผิดละผิดพลาดมาก
บางคนก็อาจจะสงสัย
ค่ะ
ว่าทำไมพี่โก้เนี่ยตีนกาเยอะ
เออสงสัยเหมือนกัน
ก็เมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นผลพวงมาจากความหวานไงเพราะพี่หน้าหวานไงลูก
โอ้โห
อ๋อเหรอ
ช่างกล้า
เออ
โปรดิวเซอร์บอกว่ากระโถนสวรรค์
นี่ในส่วนของน้ำกระเจี๊ยบนี่เขาบอกว่า
ครับผม
มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ
อืม
ขับปัสสาวะได้ด้วยนะคะแก้ร้อนในกระหายน้ำแล้วก็ขับเสมหะด้วยแล้วก็แก้ในส่วนของโรคโลหิตได้ด้วยความดันโลหิตอะไรเงี้ย
ฮะ โอ้โห
ค่ะ
อะไรนะฮะที่ช่วยขับเสมหะ
น้ำกระเจี๊ยบไง
ก็คือ น้ำกระเจี๊ยบใช่
น้ำกระเจี๊ยบ ขับรถยนต์ได้ไหม
ขอบคุณมากนะคะขับได้นะถ้าพี่โก้จะขับอ่ะ พูดถึงเรื่องราวของสมุนไพรนะคะน้ำกระเจี๊ยบนี่ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของคนไทย
ฮะ
ใช่
ครับ
นะคะที่
หาซื้อได้ง่ายใช่
สร้างสรรค์ นะคะเครื่องดื่มที่เป็นประโยชน์
อืม
ไม่แพงด้วย
นะคะ ราคาก็ไม่แพงจริงแล้วนอกจากน้ำกระเจี๊ยบก็ยังมีน้ำอื่นๆที่เป็นน้ำไทยๆเราเยอะแยะ
ใช่
ครับ
เลย
ใช่
ผม
ตะไคร้อย่างนี้ใบเตยนะคะ
อ่า อ่า
ไม่เปลืองเงินซื้อ
ชอบมาก
เก๊กฮวย
พวกอาหารเสริมด้วยนะ
อืม
ชอบมากน้ำใบเตยอะ
จริงเหรอ
มันแน่นอก
ไม่คนละใบเตยนะ
ต้องยกออก
อันนี้ไม่ใช่อะ
นี่ก็บังคับนี่จะตั้งแต่บลูเบอร์รี่อะนะ อดทนไว้เนี่ยอดทนไว้เนี่ย
แต่เย็น
ใจเย็นนะ
ไม่เอา
ต้องแขนต้อง
แหมอยู่คนละฝั่งไม่เป็นไรน้องนุชเป็นคนกลาง
แต่เย็น ค่ะ อ๋อ
อ๋อเป็นคนกลาง
เอ้ยแต่หนูก็ช่วยไม่ได้นะ
ก็คือก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วล่ะนะคะ
ครับผม
เอาล่ะนะคะตอนนี้ก็อยากจะให้คุณผู้ชมนะคะส่ง SMS มาเหมือนเดิม
ครับผม
ค่ะ
ที่48ตอง125นั่นเองค่ะนะคะ
อ่า
บางคนเนี่ยอาจจะงงว่าจะส่งอะไรมาดีไม่รู้จะคุยอะไรกับเรา
ก็ส่งมาแบบว่าพี่โก้ทำไมหล่อจังเออ
ติชมอะไรอย่างนี้
ฮะอันนั้นไม่ต้องส่งก็ได้เปลืองตังค์ อาจจะบอกว่ารายการนี้สนุกจัง
ต้องให้กำลังใจพี่โก้หน่อยก็ได้อะหล่อหล่ออะไรส่งมาพูดคุยกับพี่โก้
อ่า ใช
อันนี้
่
พี่โก้ทำไมหล่อจัง
โทรเบอร์ส่วนตัวเลยดีกว่า
นะฮะ080นะครับนะ3571138นะครับอันนี้ไม่ใช่เบอร์ผมไม่ต้องโทรมานะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> แล้วจะพูดทำไมเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยนะ ทางทีมงานของออนไลน์ของเราตอนนี้ผลิตรายการเพิ่มขึ้นเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องซัดแหลกนะครับก็จะเป็น พิธีกรคู่หูตุ้ยนุ้ยนะครับนะฮะ ชิมไม่บรรยะบรรยังนะครับ
เออ
แบบว่าชิมไม่เหมือนใคร
ค่ะ
ค่ะ
นะซึ่งแตกต่างกับนักชิมรายการทั่วไป
อือหือ
นะครับอยากจะรู้ว่าเขาชิมกันยังไงเนี่ยต้องไปชมติดตามชมได้ทางเว็บไซต์ของเรานะครับทาง www.thonburi.co.th แล้ว
ใช่แล้ว
ค่ะ
ก็รวมไปถึง รายการที่กำลังจะมาใหม่นี้นะครับเป็น สุภาพบุรุษหวานแหวว
อื
นะฮะก็จะมี3หนุ่มนะครับนะฮะ3สไตล์
ม ค่ะ
นะฮะแบบว่าเพลย์บอย
อืม
ค่ะ
นะฮะแข่งขันกันจีบหญิงนะครับบอกได้เลยว่าหน้าตาเนี่ยนะฮะ
โอ้โห น่าสนใจ
หล่อขั้นเทพสเต็ปโดนใจครับ
โอ้โห
หล่อทุกคนหรือเปล่า
โอ้โหถ้าอยากรู้เนี่ยต้องไปชมดูน้องเป็น
ค่ะ
อืม
รายการใหม่ถอดด้ามของทีมงานทีวี ออนไลน์เช่นเดียวกัน
on air เมื่อไหร่เอ่ย
เร็วๆนี้ครับผมนะ ฮะ
Coming soon นะคะก็ติดตามกันได้
แล้วก็รวมไปถึงรายการของทนายขออาสาด้วยนะฮะที่พี่
ใช่แล้ว
ดูอยู่ดูแลอยู่นะครับผมนะฮะ
ถูกต้องนะคะแล้วก็รวมถึง Super Kids ด้วยนะคะอ้อนก็ดูแลอยู่เหมือนกันนะคะก็ติดตามได้ทุกวันเสาร์นะคะก็จะเป็นรายการสดด้วยนะ
ครับผม ครับผม ครับ
เวลากี่
คะก็
ผม
โมงคะ
ตอนบ่าย 2ถึงบ่าย 2 ครึ่งนะคะที่ www.khonthonburi.co.th
เป็น เป็น
ค่ะ
นะคะ
รายการเด็กอัจฉริยะนะฮะที่จะมาโชว์ความสามารถ
ถูกต้องนะคะเยาวชนน้องๆหนูๆนี่จะมาโชว์กันที่นี่เลยนะ
ค่ะ
นะสามารถที่จะใครที่อยากจะโชว์ความสามารถนะฮะสามารถติดต่อสอบถามหรือว่า
คะ
ค่ะ
อยากจะรู้รายละเอียดนะฮะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้ว
ติดตามได้ทางแฟนเพจของซูเปอร์คิดได้นะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ครับผม
นะคะจริงๆแล้วมีแฟนเพจหลายรายการทุกรายการเลยทนายขออาสานะคะโก้อ้อนตะลอนเพลงธนบุรี
ค่ะ ก็
ครับผม
วาไรตี้มีทุกอย่างเลย
ใช่
นะคะก็สามารถคลิกไลค์เข้าไปได้
เราจะอัปเดตทุก6เดือนนะฮะ
หาว่า
นี่นี่ อัปเดตใช่ไหมเนี่ย
ทุกวัน
ทุกวัน
เออพูดผิดแหม
เออแหมดูล้างๆไงไม่รู้
แอดมินเราขยันอยู่แล้ว
เนาะคนเดียวเลย
ครับ
เหมือนว่าตอบเลย
อ่ะโอเคไปพักกันสักครู่นึงดีกว่าค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรากลับมาวันนี้จะพาไปข้างนอกด้วยใช่ไหม
ครับผม อ่า
ไม่ธรรมดา
เอาเป็นว่าเราจะพาไปไหนช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ว้าว
ติดตามนะคะ
ค่ะ
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพเสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียวเที่ยวพุทธารามงดงามพระปฏิมาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้าแก้ชงตรงตำราสักการะเทพมังกรย้อนตำนานสามถิ่นดังไปกลับในหนึ่งวันหัวเยาวราชท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะสักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรืองชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้องย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมีพุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบานรับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปางเดินทางสามถิ่นกินเจถือศีลละบาปรับบุญ ห้ามงคลห้าเทศกาลเที่ยวไม่เหมือนใครอบอุ่นปลอดภัยมั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
จะไปที่ไหนก็บอกสิ เที่ยวสบายทั้งปี บริษัทคนธนบุรีจำกัดเราจัดให้ อบอุ่นมั่นใจ เหนือกลางอีสานใต้ เที่ยวสบายเที่ยวสบาย จะไปที่ไหนก็บอกมา
ทริปไหนๆก็อบอุ่นมั่นใจไปได้ทั้งปีกับบริษัทคนชลบุรีจำกัด 028013211 ถึง 14 โทรหาเราสิคะ
ผู้สาวสำน้อยบ้านอยู่น้องคาย มองลำโค้งไกล หัวใจก็ลอยละล่อง คิดหอดบ่าวบ้านไกล เคยนั่งเคียงสองต่อสอง จากฝนจนลมหนาวล่อง กังกกจ้องก็บ่เห็นซอง เก็บเกี่ยวใบยาเวลาค่ำแลง ตะเวนสิ้นแสง ความเหงาโถมเข้ามาก่อน ใจเหน็บหนาวนั่งคอย คนเคยเอ่ยคำคิดฮอด สัญญาเก็บไว้ตลอด บ่ไหลลับหายคือสายน้ำเด้ อย่านอายบ่จริง มาทิ้งให้คอยย่านมาสำออยให้สาวคอยเกิ แถวท่าบ่อกองนางเขาลือเล่าเด้อว่าน้องนี่เพลอให้บ่าวบ้านไกลหา อก หากอายยังจำผู้สาวน้องคาย อย่าทิ้งหัวใจ คนนี้ให้น้ำตาตก จากไปไกลแค่ไหน ให้หวนคืนรังดังนก มาทางต่อสร้างความโศกออกจากหัวใจสาวน้องคายหน่อย ย่านอายบ่จริง มาทิ้งให้คอยย่านมาสำออยให้สาวคอยเกิ แถวท่าบ่อกองนางเขาลือเล่าเด้อว่าน้องนี่เพลอให้บ่าวบ้านไกลหา อก หากอายยังจำผู้สาวน้องคาย อย่าทิ้งหัวใจ คนนี้ให้น้ำตาตก จากไปไกลแค่ไหน ให้หวนคืนรังดังนก มาทางต่อสร้างความสุขออกจากหัวใจ สาวน้องคายหน่อย